នោះទៅចលូទុំ មួយត្រង់
ដល់ ដល់ក្រមគ្រឿង
លករំចល
នេះវាទេ
បាទ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงจันทร์บ้านทุ่ง
ธรรมดาบ้านคนเดียวมั้งมันซอยเลาะเลาะเลาะก็เด็กปลอกันเลยไม่รู้
วันนี้บรรยากาศครึ้มๆนะครับ
បាទនេះប្លោះលើទុំ
จันโซซีเด้
จะพาทุกท่านมากินไส้ตันนะครับ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดเขมร
หัวแม่ใส่ออนมุนา ใส่ใส่ใหญ่
น้ำจิ้มจุกยอง
ใส่ตันด้วย
ไส้ตัน
เอออะไรยัวโยได้จ้ะนะ
នោះ
มันไม่ชนะรับชนะมึงโยได้ตัว
tôi à នេះចឹង
ฮะ
រស្មាក់នោះលើនេះ
គេថាหาขึ้นทางนี้เนี่ยเองไทยคนเราจันเนาะคือไตร
Ừ.
เออนู่นไงรอเนี่ยเราจันหกโอ้หกโอ้ยวะ
ขยอง
หกคราวหกโอ้ยเองคุยหกเลย
ลอยลอย
เออกีตาเออลงมากีตาหากินสนุกเนาะกีตาในกินของอร่อยกีตา
Rồi đặt
โอ้เพื่อนเหรอวะ
anh chim ăn tiêu nụ chim không làm không
อืม
นี่คือเราโอ้ยแต่หน้าประมาณเมื่อไหร่
อืม งั้นเนี่ย
เอออะไรยัวโยได้จ้ะนะ
อาหารที่ว่าประเภท
Rồi.
มันไม่ชนะรับชนะมึงโยได้
มันๆลุงจันทร์จะของงดก่อนนะครับ กินได้นิดหน่อย วันนี้เป็นตะกล้องอย่างเดียวนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ
แต่
ในโรงรถแล้วก็เป็นที่ทำงานของลุงจันทร์นะครับ
คัดคัดหน่อย
ที่เราอยากจะลอง อาจารย์เออ
วี ไอพี
วี ไอพี
Thôi thưa che về
พี่น้องฟังเสียงในฟิล์มเอานะครับ
su à phong liêu mà thế.
เป็นภาษาพื้นบ้านอีสานใต้นะครับ
ผมเรียนเขาจะได้สนาม
Ừ, liêu tôi
วี ไอ พี
mà ra bờm chắn lần phê lưỡi chọc bởi tôi nó lưỡi chọc rồi tôi xử lý về chia chừng muốn mặt bơ mưa lần mình mình ra run chân mà
ไอ้
bà xử lý run chân mà là mùi thế.
อ๋อตึงจะบอกแต่บางจั่วจบ
โบหมดหน่วยเวียดซอยซอยหมด
Ô trôi chi cái này
อืม
นั่น
ถึง
น่า
มานูพัทยาเนี่ยเดิมมันมันจันเดินจีเพลโอ้สนุกเลย
อ๋อคือหลังตัวละ
โอ้สนุกหลังเลย
ถึงคนเรา
อืม
เดี๋ยวตัวเรียน
แล้วก็มันโปรนะ
ชอบอะไรวะเนี่ย
โมโมแบบสัตว์เนาะไอ้แบบเพื่อสายันรถออกกำลังเตอสายันยินปวดเก จะโปปวดที่ออกกำลังเตอ คือแต่โอ้ยก้อยเนาะเด็กก้อยก้อยcái đấyไปไอ้บ้านน้อง การนี้บ้านอื่นเลยนั่งว่าแต่
ลูกผ้าเนี่ยก็สนใจเรื่องเรื่องไอ้อะ
อาจจะรูปเซ่ก็ได้
แต่ที่อะไร
อืม
อี
ได้เพื่อกา
บัน
แต่ก็ปานจันกเลงว่าไปตัดต่อภาคเลงเซงอยู่
เออเนี่ยมาแล้ว
ภาพภาพเซ่อาจจะทะเลย
อืม
เออ
ตัวแต่ตัวแต่
มันลำเฮียงใหญ่นั่นน่ะ
ชอบตัวแต่เกิดได้ชอบอะไร
ทานจัน ดิสู
ป่าเลียนได้ตามลูกอะไร
อ๋อ
เนี่ยนอกปีนี่นี่ตอน
พี่ก็มากอ่ะ
อืม
อันอย่างปีครับโอ้
ก็อย่างทมทมปี
แซ่บแซ่บ
โอ้ย
อ่า
อืม
เดี๋ยวเรื่องเลยแต่มันจะได้ยังไง
อืม
อร่อย
อืมอร่อยอร่อยโอ
เออ้
อืม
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 เออ
อืม
ทำไปด้วย
เออ
แม่เต้เหยาะตรงสละหน่อย
โรยต้องสมองเออ
บีบมะนาวใส่เอาไปบีบมะนาวใส่
ทุกลาทุกลาทุก
ไม่ใช่
อาจจะรูปมันอ่ะ
เออเบิกเกี่ยว
เนี่ยครับ มาเจียบอันนี้ยังไทยนะ
ฮะ
ว่าอะไร
ไปเจ็บ
เบิกขี้มูดิ
ไปเจ็บดักไตรจับไตรบังไตรไว้เจ็บบานประดับ
ไทยเอง หบไงคนเราหบวันตี
นู่น
ไทยเรา
โอ้เจ๊เนี่ย
นี่ดูจับจะนับนะนี่หนึ่ง
โอ้ใจเออมาโล่
อืมโอ้ใจเออดะ ลวกติด เออ
เอาไป
ว่าดูว่าดู
คนไอ้ไอ้บ่าวฟังไปก็จี้ตั้มคนเดียว
อืม
เย็ดแกได้มาเออได้ได้ได้
โต๊ะ น่ะ
อย่าเรียกตัวตลกนี่
เมื่อบาจีตอนนั้น
นี่อาตัวนั่นไปเบื่อไหมนะ นี่
อร่อย
อร่อยอืม
เจ็บทนไหม
แซ่บแซ่บมือนี่
ไหวใครจะ
อืม
อืม
เออทนไหม้
อืมโอ อร่อย
เจ็บที่เรียบร้อย
อร่อย ตามผักไปนิดนึง
ไอ้ตั้งอันนู้นเนี่ยมันจะบ้าบ้าอาเจ๊จะบ้าที
อืม ไอ้คือตาสลอนะกูจะบ้าเลย ตาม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 สิ
แต่นอกพลือนอกพลือไม่ตั้งแต่เล่าหนู เคยไอ้พอหนูยับ
เคยดีเคยดี
เย็นมันพุง
หรือว่าตัวตั้งยังเคยดี
พุงหกบนตีไอ้หกสายเนาะ
โอ้ ตัวเตี้ยมันเงือบมั้ง อืม
สายบนแต่เกิดได้ยังไงแน
น่
่
อืม
ป่านเนียงนู่นทานไม่ได้
ทีแรก
อืม
ทำไมเฮาชนหมดแปลมัน
เออ
ชน
ชน
สระเลยสระ
เอาไว้อ่า เย้มันเข้าไม่เป็น
ชอบ
ใส่ตันของแท้เลย
เนี่ย
แท้เลยตันเลย
อืมอันนี้ตัน
รอละ
เนื้อนี่
เรื่อยๆเลยแต่ลื่นแล้วยาลื่นเนี่ยครับ ทีนี้ได้หมดนี่หมอ
หนูตรงมาตะดางตะเมทงจันเออนูจรนตอนนู้นตอนนู้นคนคนเจอรุมจ้าหนู
เคยมูจะนั่งเลย
อ๋อเธอមកពីលើបូនជឿនណូ
งู
គឺសល់ លើណូ
โอ้ไปงัวเนาะ
เคยมาได้เลยเคยตามจะนั่งตามจะนั่งอยู่ไหน
ធ្លាក់ មួយដី ធ្លាក់មកនោះច្លោតមកលើធ្លាក់លើទុក
เคยข้างเยี่ยงอยู่ไหน
បាទ
โอ้ยดูสิ
ច្រត់ទូច្រត់ទូវាជ្លូចឹងរត់
การโยมุมเราเจ้าชอบใจจัง เวียนมือติดตาม
អូជប់ ធ្វើអានោះខ្លាយហាមងឿមអានោះខ្លាយឡើង
ก็ได้เหรอ
ดัง
អឺ
ดัง
ดังระบาดศีรษะที่แต่ไอ้เนาะมีราชามู
หิว หิว
ที่น่าสเมียนเลย
อะไรទី
เมือง
ไอ้ไทยไอ้เนาะ
មាន អាចេ វាមិន សពផានទេដាក់ភ្លេងផានជាង
ដល់ คน เอาคนสลับเลย
แต่ละแต่เบอร์สนะ
มันไว้ไม่ตีแต่นี่แต่มันมันคือเคยแต่จันโซ่แล้วมันมันอยู่หมู่อืม
นี่ก็ซื้อที่จะนำหมก็ช่วยรุนก็ละรวยตัวมัดโอ้
เสียใจเห็นเขามีครั้งอยู่
เรียนความรู้อันนี้ ตั้ง รู้ว่าจันอ้อยตัวนี้มาสู้โซ่ ไอ้โซ่รู้เราเคยที่มั้งเราเคยที่ดี
อืมได้ได้เหรอ
อืม
อืม
เกิดอะไรอยู่โซ่สีสีตรงนี้เอง
គេដល់គិតឃើញនេះប្រពន្ធเนาะ
โอเคนี่โซ่
ลบเจียมอ่ะ
บ้ามาลูกอาเซียทำไร
โซ่คุณน่าจะเละเลย
ทายทายคนจันเจริญ
เอ๊ะ
เอ๊ะมัน
บ้ามันว่าอาเซียทำไรเลย
วางทายหัวหน้าก็จบมา จบมาบนสำโรงเลย
สำหรับคลิปนี้ลุงจันทร์ก็ขอจบคลิปเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ไม่ถือว่าพับเป็นโรถอ เราจำเป็นนะ
น่ะเราถ้ายี่คิดใจเรายี่สิบปีไว้ยัง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ